ทักทายชาว AutovisionMag ค่ะ เราอยู่กันในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก กับบูธของ Porsche ประเทศไทยค่ะทะแดงนี่เลยขนทัพยนตรกรรมสปอร์ตสุดล้ำพร้อมเทคโนโลยีต่างๆ แบบจัดเต็มจากทาง Porsche มาไว้ที่นี่ เอาใจสายสปอร์ตพรีเมียมโดยเฉพาะค่ะ ใครที่อยากเป็นเจ้าของรถสปอร์ตแบรนด์ Porsche แบบนี้ต้องมาในงานนะคะ คันทางด้านข้างของแตงโมเป็นไงคะ สีเข้ากันมากเลยน้ำเงินแดง เออ คันนี้เป็น ไนน์ อีเลฟเว่น Carrera นั่นเองค่ะ แต่ไฮไลท์พิเศษในงานของเรานั่นคือการเปิดตัว ไนน์ อีเลฟเว่น GTS ค่ะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยี T Hybrid นะคะ เป็นครั้งแรกของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเปิดตัวครั้งแรกในงานมอเตอร์โชว์ที่ประเทศไทยของเราที่นี่ณวันนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะพาทุกคนไปฟังท่านผู้บริหารของทาง Porsche กันดีกว่าว่าไฮไลท์ในบูธ Porsche จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับ Porsche ประเทศไทยนะคะ เราก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก นี้ค่ะ เรามาพร้อมกับคอนเซปต์ Sporty and Luxury นะคะ ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคุณค่ะ จะเห็นได้ว่าวันนี้นะคะ พิเศษไปกว่านั้นคือเรานำ เก้าหนึ่งหนึ่ง GTS รุ่นใหม่ล่าสุดค่ะ มาเปิดตัวในงานนี้เป็นทางการครั้งแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ก็มางานนี้งานแรกเลยทีเดียวค่ะ ท่านที่สนใจก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ แล้วก็สัมผัสกับ เก้าหนึ่งหนึ่ง GTS ที่มาพร้อม T Hybrid เทคโนโลยีล้ำของ Porsche ที่ทำให้ เก้าหนึ่งหนึ่ง คันด้านหลังนี้นะคะ ทะยานได้ไกลกว่า ด้วยแรงม้ามากถึง ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย นะคะ เพียงแค่ สาม วินาทีเท่านั้นค่ะ ก็สามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะคะ พร้อมกันนี้เรายังได้นำ Porsche ครบครันทุกรุ่นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง รุ่นอื่นๆ เจ็ดหนึ่งแปด Boxster Cayman Porsche Macan Porsche Cayenne Porsche Taycan และ Porsche Panamera มาให้ท่านได้สัมผัสอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เรายังได้มีจุดโซน Adventure ค่ะ เพื่อท่านจะได้เห็นว่า Porsche Cayenne มาพร้อมกับ roof tent นะคะ ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์แคมปิ้งหรือการใช้เวลากับเพื่อนและก็ครอบครัว และ Porsche Taycan ที่มาพร้อมกับ rack จักรยานนะคะ เสริมสร้างไลฟ์สไตล์ของคุณให้ complete และสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ เรายังได้นำ Porsche Lifestyle นะคะ สินค้าคอลเลกชันใหม่ ทั้งคอลเลกชันใหม่ล่าสุด และก็คอลเลกชันที่ยอดนิยม มาให้ท่านจับจองเป็นเจ้าของในราคาพิเศษกันด้วยค่ะ ก็ขอเรียนเชิญนะคะ เข้ามาที่บูธ Porsche ประเทศไทยค่ะ พร้อมกับแคมเปญพิเศษที่ที่ปรึกษาทางการขายนะคะ พร้อมที่จะดูแลท่านและก็นำเสนอแคมเปญที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของ financial campaign หรือ maintenance package นะคะ เราก็มีให้ท่านเลือกสรรก็เฉพาะรุ่นที่เรานำเสนอนะคะ ก็อยากเรียนเชิญทุกท่านค่ะ เข้ามาพูดคุยกับเรานะคะ ที่บูธรถยนต์ Porsche ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ หก เมษายน ที่งาน Bangkok International Motor Show ค่ะ
และนี่คือรถไฮไลท์ในบูธของ Porsche นั่นเองนะคะ อย่างที่คุณปาล์มได้บอกไปแล้วค่ะ เรามีการเปิดตัวนี่เลยค่ะ nine eleven GTS นั่นเอง ซึ่งมาพร้อมกับระบบเทคโนโลยี T Hybrid นะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยทีเดียว มาดูกันดีกว่าว่าคันนี้มีความน่าสนใจอย่างไรบ้างนี่เลย ออกแบบมาด้วยความสวยงามแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าระบบช่วงล่างเนี่ยมีการปรับจูนใหม่นะคะ เพื่อให้สามารถทำงานร่วมกับระบบไฮบริดได้ดีมากยิ่งขึ้น และมาพร้อมกับชุดไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ด้วย ส่วนตัวเครื่องยนต์จะเป็นบ็อกเซอร์ สามจุดหก ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าถึง สอง ตัวด้วยกันค่ะ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน สามจุดศูนย์ วินาทีเท่านั้น โอ้โห เรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆสำหรับพละกำลังในเรื่องของความสปอร์ตความเร็วและความแรง ส่วนภายในของเขาก็มาพร้อมกับระบบดิจิตอลแบบเต็มรูปแบบพร้อม Apple CarPlay และฟีเจอร์การเชื่อมต่อที่ครบครันค่ะสำหรับราคาเริ่มต้นของคันนี้อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสี่ ล้านบาทจ้า นี่เลยอีกหนึ่งคันสีเดียวกับชุดแตงโมเลยสวยมากนะคะ เซเว่น เอท Cayman Star Edition นั่นเองจ้า จะเป็นแบบสปอร์ตคูเป้ที่ออกแบบมาตกแต่งแบบพิเศษเลยค่ะ ขวัญใจสายสปอร์ตนะคะ ที่อยากได้รถคูเป้เท่ๆ สวยๆ แบบนี้ต้องแวะมาดูคันนี้เลยจ้า และเราจะพาทุกคนไปชมอีกหนึ่งโซนภายในบูธ Porsche ที่หลายท่านจะพลาดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือ Porsche Accessory นั่นเองนี่ รวบรวมแบบคอลเลกชันต่างๆของทาง Porsche ไว้หลากหลาย แล้วก็มีผลิตภัณฑ์หลากหลายรูปแบบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นนี่ค่ะ กระเป๋าสวยๆแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นถุงก๊อฟแบบนี้ หรือจะเป็นกระเป๋าเหมือนด้านบนนี่เลย รวมไปถึงแก้วน้ำนี่ว้าว มีให้เลือกเยอะมาก โมเดลรถ Porsche หลากหลายรุ่นหลากหลายรูปแบบ หรือใครอยากได้เป็นกระเป๋าเดินทางโซนด้านโน้นก็มีให้เลือกต้องบอกว่าภายในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้เขาจัดส่วนลดพิเศษมาฝากทุกคนกันด้วยนะจ๊ะ ใครที่เป็นแฟนของ Porsche อยู่แล้ว อยากสะสมคอลเลกชัน accessory น่ารักน่ารักเท่ๆ แล้วก็ดูแบบสปอร์ตดูดีแบบนี้นะคะ สามารถเข้ามาช้อปปิ้งในงานกันได้เลย มาถึงอีกหนึ่งคันในบูธ Porsche Panamera โฟร์ อี Hybrid นั่นเองนะคะ นอกจากกลุ่มพละกำลังในรูปแบบของรถแบบว่าสันดาปนะคะ ที่แบบสมรรถนะสูงแล้ว หรือจะเป็นรถพลังงานไฟฟ้ากลุ่มของรถไฮบริดก็มีให้ทุกท่านได้ชมในงานเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งต้องบอกว่ารวบรวมทั้งพละกำลังสมรรถนะที่สูงและความสะดวกสบายภายในที่ครบครันเลยทีเดียว มาพร้อมกับสีสวยๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านไหนที่สนใจอยากเข้ามาชมยนตกรรมสปอร์ตพรีเมียมแบบนี้ที่บูธ Porsche อย่าลืมแวะมาในงานมอเตอร์โชว์ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ที่ Impact Challenger Hall สอง นั่นเอง มาเจอกันเยอะๆที่บูธ Porsche เลยจ้า